สวัสดีค่ะ มาเจอกับรายการแม่ safety เลี้ยงลูกอีกแล้วนะจ๊ะ แล้ววันนี้ค่ะทรายอยากจะพาพวกเรามาคุยกับเรื่องความปลอดภัยสำหรับการใช้เครื่องสกัดคอนกรีตชนิดแบบไฟฟ้าค่ะนะคะ เครื่องสกัดไฟฟ้าค่ะ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวที่ทรายให้ดูเนี่ยจะเป็นโครงที่เป็นพลาสติกนะคะ ในการตรวจสอบของความปลอดภัยของเครื่องมือเจ้าตัวนี้ค่ะ ส่วนสำคัญอันดับที่หนึ่งเลยก็คือตัวยึดค่ะ ตัวยึดตัวสกัดแล้วก็ด้ามสกัดนะคะ ตัวเหล่านี้ค่ะ ตัวด้ามสกัดเนี่ยจะต้องไม่มีการแตกหักนะคะ แล้วก็ตัวยึดของมันนั่นเองเนี่ยจะต้องไม่แตกไม่หักสามารถที่ยึดนะคะ ยึดตัวสกัดเนี่ยได้อย่างมั่นคงและแข็งแรงนะคะ ถ้าเจาะเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ปลิวไม่กระเด็นเนี่ยคือโอเคปลอดภัยนะคะ ส่วนที่สองค่ะก็คือตัวด้ามค่ะ ตัวด้ามจับหรือว่ากรอบโครงของเครื่องนะคะ จะต้องสามารถที่จะหยิบจับใช้งานได้ปกติไม่แตกไม่หักแล้วก็โครงมันแน่นนะคะ ส่วนที่สามค่ะก็จะเป็นตัวสวิตช์เปิดปิดไฟนะคะ ตัวสวิตช์เปิดปิดไฟเนี่ยสำคัญอย่างหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของตัวกดปุ่มนะคะ โครงของมันเนี่ยตัวสวิตช์เนี่ยจะต้องไม่แตกหักนะคะ สามารถที่จะกดปุ่มแล้วเนี่ยไม่เกิดการไฟฟ้ารั่วไหลได้นะคะ และส่วนสุดท้ายที่สำคัญค่ะก็คือระบบไฟฟ้านะคะ ตัวถ้ามันเป็นโครงพลาสติกแบบนี้ค่ะ ลักษณะของความปลอดภัยของมันเนี่ยนะคะ มันจะต้องมีสัญลักษณ์นะคะว่ามีฉนวนไฟฟ้าถึงสองชั้นนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ แต่ถ้าหากเป็นโครงโลหะนะคะ โครงโลหะเนี่ยอย่างน้อยนะคะ จะต้องมีฉนวนอยู่สองชั้นนะคะ สายไฟจะต้องไม่ฉีกไม่ขาดนะคะ ไม่ฉีกไม่ขาดทำให้เกิดไฟฟ้ารั่วไหลให้กับช่างของเราได้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ตัวนี้จะต้องมีสายดินถ้าหากเป็นโครงโลหะนะคะ อุปกรณ์ safety จะต้องมีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ safety ที่ต้องมีสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้เลยอันแรกค่ะ เวลาเราเจาะใช่ไหมคะ เสียงดังค่ะ ต้องมี ear plug เลยนะคะ ear plug เลยนะคะ เพื่อป้องกันการสัมผัสเสียงที่ดังในระยะเวลาการทำงานของเขานะคะ อันดับที่สองค่ะ เวลาเจาะปั๊บแน่นอนค่ะ พวกฝุ่นนะคะ ฝุ่นละออง ฝุ่นคอนกรีต ฝุ่น ซีเมนต์อะไรเงี้ย พวกนี้ค่ะ มันก็จะต้องป้องกันในเรื่องของหน้ากาก ป้องกันฝุ่นนะคะ และอันสุดท้ายค่ะ ก็เรื่องฝุ่นเหมือนกันนะคะ ก็คือเรื่องของใบหน้า แล้วก็ดวงตานะคะ แว่นตามีไหมอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะต้องป้องกันไม่ให้เกิดการสัมผัสสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพได้นะคะ ซึ่งวันนี้ทรายก็ขอมาแชร์เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับเรื่องของการความปลอดภัยในการใช้เครื่องสกัดนะคะ คอนกรีตชนิดแบบไฟฟ้านะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ